นี่นะแนะนำมากเลยทุกคนเข้าไปในช่องนี้นะทุกคนใช่แล้วก็กดเข้ามาในเรื่องแปลกๆของ Powerpuff Girl แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วมันจะเป็นลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวแบบเวอร์ชันตัวเองแบบ Powerpuff Girl เวอร์ชันตัวเองนะทุกคนอันนี้คือเล่นสนุกมาก ทุกคนอ่ะลองไปดูเลยนะคือเล่นสนุกมาก นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เลย อาจจะเป็นแบบตัวเองก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ จะแปลภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ นี่นะคะทุกคนเราก็สามารถเลือกสีผิวได้เลย นี่คืออันนี้เราแต่งตัวแล้วนะ ตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะใช่แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าของทุกคนนะมันจะเป็นแบบแบบหัวละล้านอยู่เลยอะแสดงว่าทุกคนอาจจะต้องแต่งตัวนะคะ ถ้ากดเสร็จแล้วก็เออกดตรงนี้เลย แล้วก็ กดตรงนี้อะไรของคุณนะคะ นี่ แล้วก็แบบกดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนกดไปเรื่อยๆเลย อ่า อันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองก็กดไป กดไป กดไป เลือกอันไหนก็ได้นะทุกคน นี่ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้มาให้ อืม ก็กดตรงนี้ได้ เออ นี่ทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนทุกคนลองไปเล่นกันดูนะสนุกมาก อืม แล้วก็ไม่รู้เขาจะเอา ไม่รู้เขาจะเอาไปออกรายการโทรทัศน์เปล่านะ ในการ์ตูนน่ะเรื่อง Powerpuff Girl เออใช่ไม่รู้เขาได้ออกหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นในเรื่องที่มันเป็นแบบไอ้ผมไอ้สีประจำตัวคือสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผิวเอ่อผมสีฟ้าฟ้านั่นแหละเขาออกรายการโทรทัศน์เลย แล้วก็เขาแต่งตัวเออ อะไรวะ
Super Idol 的笑容都没你的甜。
เจอเทียน